คนแม่น้อยเอาข้าวที่นึ่งแล้วไม่มีใครกิน มันเหลือทิ้ง แม่น้อยเอาไปกองไว้ตรงนั้นน่ะ วันนี้นกมันเห็นมันก็มากิน นกมันมากินข้าว เห็นไหมนกทุกคน สวัสดีจ้า นกจ๋า นั่น นกมันเห็นข้าว ข้าวแม่น้อยเอามาทิ้ง หุงแล้วไม่มีใครกินก็เลยเอามาให้นกให้หมูให้หมามันกินเนาะ มันก็มากินกันเห็นไหม วันนี้มีโมไซค์มา มันวิ่งขึ้นบนฟ้า มันหลบ มันกลัวคน นี่มันมาแล้ว มากินเลยลูก ลงมากินเลย ไม่มีใครว่านะจ๊ะ มากินเลยจ้า มากิน มันร้อง มันกลัวคน มันเห็นคนมันก็กลัว ตะกี้มันมาเป็นฝูงเลยอะ คุณน่ะ มันกลัวคน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหนล่ะ ไปแล้ว มันเห็นแม่น้อย มันบินโน่นอยู่แถวโน้นน่ะ โน่น จิ้ว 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 โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแอบดูมัน มันไปแล้ว ตะกี้มันเต็มแบบเป็น 10 เลยอะ